อุบาสกในสมัยพุทธกาล ผู้มีอำนาจไล่เทวดาออกจากบ้าน วันนี้อาตมาจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็มีเศรษฐีคนหนึ่ง ซึ่งเราน่าจะคุ้นเคยชื่อกันนี้ก็คืออนาถบิณฑิกเศรษฐี ซึ่งเป็นเศรษฐีผู้คอยอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลพระพุทธศาสนา และก็เป็นผู้สร้างวัดเชตวัน และก็รวมถึงการถวายปัจจัยสี่แก่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกเนี่ยอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่มีทรัพย์มาก แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ทรัพย์ของท่านเนี่ยเริ่มร่อยหรอ เนื่องจากว่ามีพวกพ่อค้าเนี่ยมายืมท่านไป แล้วก็ไม่ใช้คืน รวมถึงทรัพย์สมบัติที่ท่านฝังไว้ในดินริมฝั่งแม่น้ำก็ถูกดินถล่มพัดทำให้ทรัพย์สมบัติของท่านลอยไปจมยังทะเลยังมหาสมุทรไป เรียกว่าเป็นระดับหลายร้อยล้านเลย มีจำนวนมหาศาลมาก ซึ่งด้วยความที่ท่านเป็นผู้ที่ชอบทำทานชอบสร้างกุศล ท่านแม้ว่าทรัพย์จะไม่ค่อยมีท่านก็ยังคงทำบุญทำทาน ยังนิมนต์พระพุทธเจ้า ยังนิมนต์พระสงฆ์สาวกมาฉันภัตตาหารอย่างสม่ำเสมอ แต่อาหารของท่านก็จะมีความประณีตที่น้อยลง ในบ้านของท่านเนี่ยก็มีเทวดาอยู่ตนหนึ่งที่สิงสถิตอยู่ในซุ้มประตูบ้านของท่าน เทวดาตนนี้ทุกครั้งที่พระพุทธเจ้ามาหรือพระสงฆ์สาวกเข้ามาเนี่ยตัวเองเนี่ยจากที่อยู่ในวิมานหรืออยู่ในที่ของตนดีๆ ก็จะต้องลงมานั่งต่ำนั่งพื้นเพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณธรรมของพระพุทธเจ้าของพระสงฆ์สาวกเนี่ยสูงมาก ตัวเองไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ได้ก็ต้องลงมา แล้วเศรษฐีที่เขาทำอย่างเงี้ยบ่อยๆ จึงทำให้เทวดาตนเนี้ยก็ไม่ค่อยชอบใจไม่ถูกใจเท่าใดนัก แต่ก็หาอุบายไม่ได้สักที แต่คราวนี้เห็นว่าตรงนี้แหละเป็นช่องทางที่ตัวเองเนี่ยจะหาอุบายได้ ก็เลยในวันนั้นก็เลยปรากฏกายขึ้นมาให้เศรษฐีได้เห็น เศรษฐีก็เลยถามว่าท่านคือใคร เทวดาก็เลยตอบว่า เราคือเทวดาผู้สิงสถิตอยู่ในซุ้มประตูบ้านของท่าน เศรษฐีก็ถามว่าท่านมีธุระอะไร เทวดาก็บอกว่าข้าพเจ้าต้องการจะสอนแล้วก็ตักเตือนท่านบางสิ่งบางอย่าง เศรษฐีก็ท่านเชิญว่ามาเลยเถิด เทวดาก็เลยบอกว่า ตอนนี้ทรัพย์ของท่านเนี่ยเริ่มหมดแล้ว แต่ท่านยังคงให้ทานอยู่ ยังให้ทานแด่พระพุทธเจ้าแด่พระสงฆ์สาวกให้ทำบุญทำทานอย่างเนี้ย ระวังทรัพย์ของท่านจะไม่มีเหลือ ระวังจะหมดภายในเร็วๆนี้ ท่านจงเลิกให้ทานเสียเถิด เศรษฐีก็เลยตอบกลับไปว่า ต่อให้คนเช่นท่าน มาพูดคำเช่นนี้ เป็นร้อยคน เป็นพันคน เป็นแสนคน ตนก็จะไม่รับฟัง เพราะคำพูดนี้ไม่เป็นมงคล ท่านจงออกไปจากบ้านเราเดี๋ยวนี้ เศรษฐีไล่เทวดานั้นออกจากบ้านทันที เทวดาอยู่ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเศรษฐีได้เป็นคนที่เป็นมนุษย์ที่มีคุณธรรมสูงคือเป็นถึงระดับพระโสดาบันและเป็นคนที่สร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยมากมายมหาศาล แม้แต่เทวดาก็ไม่อาจที่จะต้านทานอำนาจของเศรษฐีได้ เมื่อเศรษฐีไล่ตัวเองก็ต้องออกไปจากบ้าน พอออกไปแล้วหาที่อยู่ไม่ได้ ก็ไปขอร้องกับเทพบุตร ซึ่งเป็นหัวหน้าเทวดาที่ปกครองในนครนั้น ไปขอร้องว่าให้ไปช่วยไปเคลียร์กับเศรษฐีให้หน่อย เพราะว่าต้องการจะกลับเข้าไปอยู่ในบ้านคืน เทพบุตรนั้นก็บอกว่าโอ้เราช่วยท่านไม่ได้หรอก เพราะว่าระดับอนาถบิณฑิกาเศรษฐี เทวดานี้ก็เลยขึ้นไปอีก ก็คือขึ้นไปยังหาท้าวมหาราชทั้งสี่ซึ่งเป็นผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา ก็มีท้าวทัตรสท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์และก็ท้าวเวสสวรรณขนาดขึ้นไปหาท้าวมหาราชทั้งสี่ก็ไปเรียนบอกให้ฟัง ท่านก็บอกโอ้ยช่วยไม่ได้หรอก เล่นไปพูดคำแบบนั้นกับอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีเราก็ช่วยอะไรท่านไม่ได้ สุดท้ายก็เลยขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปหาท้าวสักกะหรือพระอินทร์ให้ขอความช่วยเหลือจากท่าน แม้แต่พระอินทร์ก็บอกว่า โอ้โห เราก็เคลียร์กับเศรษฐีไม่ได้นะ เนี่ยดูสิขนาดท้าวสักกะ ขนาดระดับท้าวเวสสวรรณท้าวมหาราช ยังต้องเกรงใจอนาถบิณฑิกาเศรษฐี เพราะว่ามนุษย์ถ้ามีคุณธรรมสูงเนี่ยเทวดาก็ต้องให้ความเคารพและเกรงใจ แต่ท้าวสักกะก็มีข้อแนะนำให้ก็เลยบอกว่า ท่านจงไปแปลงกายเป็นเสมียนของเศรษฐี แล้วไปทวงทรัพย์มาให้หมด แล้วเอาไปให้เศรษฐี แล้วไปส่องหาทรัพย์สมบัติของเศรษฐีที่จมลงทะเลลงมหาสมุทรเนี่ยเอามาให้เศรษฐี แล้วไปตรวจดูซิว่ามีทรัพย์สมบัติไหนอีกที่ฝังอยู่ในผืนปฐพีแล้วไม่มีเจ้าของจงนำสิ่งนั้น จงนำทรัพย์เหล่านั้นไปให้แก่เศรษฐี เทวดาก็รับคำตามแล้วก็เอาไปกองไว้ในเต็มห้องของเศรษฐีเลย พอเศรษฐีมาก็ปรากฏกายให้เห็น เศรษฐีก็ถามอีกว่าท่านคือใคร เทวดาก็ตอบว่า เราคือเทวดาอันธพาลที่ท่านไล่ออกจากบ้านนั่นเอง วันนี้เรานำทรัพย์ทั้งหมดเหล่านี้มาให้ท่าน เพื่อขอโทษแก่ท่าน ขอขมาขออภัยท่าน เพื่อให้กลับมาอยู่บ้านดังเดิม เศรษฐีก็เลยว่าท่านจะต้องไปขอโทษพระพุทธเจ้า ไปขอขมาพระพุทธเจ้า สุดท้ายก็เลยพาเทวดานี้ไปขอขมาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ประทานอภัย เศรษฐีก็เลยนำเทวดานี้กลับมาอยู่ที่บ้านดังเดิม จะเห็นได้ว่าเรื่องนี้มันได้ข้อคิดตรงที่ว่าถ้ามนุษย์เราเป็นผู้มีคุณธรรม มีศีล มีธรรมเนี่ยอำนาจบุญบารมีเนี่ยสูงมาก แม้แต่เทวดาก็ไม่อาจต้านทานเราได้ ก็ต้องให้ความเคารพและเกรงใจ และยิ่งเทวดามิจฉาทิฏฐิก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ เนี่ยถ้าเราเชื่อว่าเทวดาเหล่านี้ที่เรามักจะเชื่อกันว่าเทวดานี้ก็คือเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่ตามบ้านเรือนเราดูซิ คนระดับคนเนี่ยสามารถไล่เจ้าที่เจ้าทางออกจากบ้านได้ด้วยเพราะอะไรเพราะบ้านนั้นมันเป็นบ้านของเราใช่ไหมถ้านั้นเราเป็นคนที่มีบุญมีคุณธรรมสูงถ้าเจอเทวดามิจฉาทิฏฐิแบบนี้ก็สามารถขับไล่ได้ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับสาระและก็ข้อคิดจากเรื่องนี้ ท่านที่ฟังแล้วได้รับสาระข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้ก็ช่วยลองแสดงความคิดเห็นลงใต้โพสต์เดี๋ยวอาตมาจะไปอ่านแล้วก็รับฟังท่านทั้งหลายว่าได้ข้อคิดอะไรบ้างก็ ขอเจริญพรเจริญธรรม